สวัสดีครับ ผมจีไรวินนะครับ ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าวงการเกมค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นอย่างมาก มีเกมที่น่าสนใจออกมาเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมดังภาคใหม่ หรือจะเป็นเกมใหม่ๆ ที่ทางผู้ผลิตทยอยเปิดตัวกันมาเรื่อยๆครับ เรียกได้ว่าซื้อตามกันแบบไม่ไหวเลยจริงๆครับ ผมเองครับก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองเล่นให้ครบทุกเกม แต่ว่าติดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับ สงสัยวันนี้เราคงจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้วงการ gaming เขามีอะไรใหม่ๆ น่าสนใจมาตอบโจทย์เกมเมอร์อย่างพวกเราบ้างครับ พี่ก๊อฟสวัสดี
อ้าวสวัสดีจี
ครับผม โอ้พี่ก๊อฟกำลังเลือกเกมอยู่บนแพลตฟอร์มไหนครับเนี่ยทำไมเกมมันเยอะขนาดนี้ครับ
นี่เป็นบริการใหม่จาก Microsoft ครับ เรียกว่า PC Game Pass มีทั้งเกมจากค่ายใหญ่แล้วค่ายอินดี้หลายร้อยเกมให้เลือกเลยครับ
เป็นร้อยเกมเลยเหรอครับพี่ก๊อฟครับ โอ้โห น่าสนใจ น่าสนใจครับพี่ เอางี้พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังนิดนึงว่ารายละเอียดแพ็กเกจ PC Game Pass มีรายละเอียดอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ
ได้เลยครับ PC Game Pass เป็นบริการสมาชิกรายเดือนสำหรับเล่นเกมบน พี ซี Windows ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยครับ พอสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยก็จะสามารถดาวน์โหลดแอป Xbox บน พี ซี เพื่อดาวน์โหลดแล้วก็เล่นเกม พี ซี คุณภาพหลายร้อยเกม ในราคาบริการสุดคุ้มมาก ๆ เลยครับ รวมถึงได้สิทธิ์ อี เอ Play เล่นเกมต่างๆ จาก Electronic Arts บน พี ซี โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถจะเล่นเกมใหม่ๆ ได้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวจากค่าย Bethesda Softworks Xbox Game Studio เกมจากค่ายอินดี้ต่างๆ และเกมดังอีกมากมายเลยครับ
นั่นหมายความว่าพวกเกมดัง ๆ อย่าง Halo Forza Horizon Flight Simulator เปิดตัวใหม่เนี่ย สมาชิกของ PC Game Pass ก็จะได้เล่นก่อนใครใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่เลยครับ เล่นตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวเลยเนี่ยแถมยังมีเกมใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเลย ต้องบอกเลยว่าสมาชิกเนี่ยจะได้เล่นเกมใหม่ๆตลอดเวลาไม่มีเบื่อแน่นอน
เกมเยอะขนาดนี้เรียกว่าคุ้มสุด ๆ นะ พี่ก๊อฟสำหรับ PC Game Pass ที่สำคัญเลยนะ ประหยัดงบรายเดือน ไม่ต้องไปซื้อเกมแยกกันมารวม ๆ กันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยเนาะและที่สำคัญเลยได้ข่าวว่าสามารถที่จะพิมพ์แชทคุยกับเพื่อนระหว่างเล่นเกมได้จริงหรือเปล่าครับพี่
ทำได้เลยครับผมเพียงแค่เพื่อนของ G เนี่ยเป็นสมาชิก PC Game Pass เหมือนกัน ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนของ G ก็สามารถจะเล่นเกม G ก็ดูได้ด้วยว่าเขากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ หรือถ้าต้องการแชทกับเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำได้ทันทีครับ
ได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมสนใจต้องการสมัคร PC Game Pass ผมจะต้องทำยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
ง่ายมาก ๆ เลยครับ เพียงแค่ G ซื้อ PC Game Pass จากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ พอลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บ ก็สามารถใช้งาน PC Game Pass ได้เลยครับ
ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ ขอบคุณพี่ก๊อฟมาก ๆ นะครับ ที่วันนี้เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ดี ๆ ให้กับเกมเมอร์ได้ทราบกันในวันนี้ครับ
ยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ PC Game Pass ครับ บริการใหม่ล่าสุดจาก Microsoft ครับ เรียกได้ว่าเป็นบริการที่เหมาะกับเกมเมอร์ตัวจริงมาก ๆ เพราะว่ามีเกมให้เล่นหลายร้อยเกมครับ รวมถึงสิทธิ์ในการเล่น อี เอ Play โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมพร้อมรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย นอกจากนี้ครับยังสามารถที่จะเล่นเกมใหม่ได้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวจาก Bethesda Xbox Game Studio เกมจากค่ายอินดี้และเกมดัง ๆ อีกมากมายเลยครับ ทั้งหมดนี้มาในราคาสมาชิกต่อเดือนแบบสบายกระเป๋า คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม และสำหรับวันนี้ครับ ผมจีไรวินคงจะต้องขอตัวไปเล่นเกมบน PC Game Pass กันต่อ เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนๆ ไม่รู้เรื่อง สวัสดีครับ